โอวาทพระพุทธจี้กง บทพินิจจิตญาณร้อยแปด ข้อที่ยี่สิบเจ็ด เจ้าคิดว่าตนบำเพ็ญจนเชี่ยวชาญ แต่กลับยึดติดกับวิธีการของตนเองว่าเหนือกว่าผู้อื่น นี่คือภาพสะท้อนถึงการบำเพ็ญที่มีทิฏฐิมานะ ยึดมั่นในความคิดของตนเองมากเกินไป จงตระหนักว่าการบำเพ็ญที่แท้จริงนั้นต้องอ่อนน้อมถ่อมตนและการเปิดใจกว้างต่อวิธีการที่หลากหลาย การที่เจ้ายึดติดกับวิธีการของตนเองว่าเหนือกว่าผู้อื่น แสดงให้เห็นว่าเจ้ายังติดอยู่กับอัตตาและความเชื่อมั่นในตนเองมากเกินไป อย่าหลงเข้าใจว่าความเชี่ยวชาญในการบำเพ็ญนั้นหมายถึงการมีวิธีการที่เหนือกว่าผู้อื่น แท้จริงแล้วผู้ที่บำเพ็ญอย่างลึกซึ้งย่อมตระหนักถึงความหลากหลายของเส้นทางสู่การตรัสรู้ และเคารพในวิธีการของผู้อื่น โดยเข้าใจว่าแต่ละคนอาจมีวิถีทางที่เหมาะสมกับตนเอง จงฝึกมองวิธีการบำเพ็ญของผู้อื่นด้วยใจที่เปิดกว้าง เสมือนผู้เดินทางที่ยอมรับว่ามีหลายเส้นทางสู่จุดหมายเดียวกัน เจ้าจะพบว่าเมื่อเราไม่ยึดติดกับวิธีการของตนเอง เราจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่อาจช่วยพัฒนาการบำเพ็ญให้ดียิ่งขึ้น ผู้ที่บำเพ็ญอย่างแท้จริงนั้น ย่อมมีความเชี่ยวชาญในวิธีการของตน แต่ก็เปิดใจกว้างและเคารพในแนวทางของผู้อื่น สามารถเรียนรู้และปรับปรุงวิธีการของตนเอง จากการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้อื่น โดยไม่ยึดติดว่าวิธีการของตนเหนือกว่าหรือดีที่สุดเสมอไป ดังแผ่นดินอันกว้างใหญ่ที่รองรับทุกสรรพสิ่ง โดยไม่เลือกที่รักมักที่ชังฉันใด จิตใจของผู้บำเพ็ญที่แท้จริง ย่อมเปิดกว้างรับทุกแนวทางแห่งธรรมโดยไม่ยึดติดฉันนั้น การยึดมั่นในวิธีการของตนเพียงอย่างเดียว เปรียบเสมือนการจำกัดผืนดินให้แคบลงด้วยรั้วแห่งอัตตา แต่การเปิดใจเรียนรู้จากทุกแนวทาง เปรียบดังการปล่อยให้แผ่นดินแห่งปัญญาแผ่ขยายไร้ขอบเขต จงปล่อยวางความยึดมั่นในวิธีของตน และเปิดใจให้กว้างดุจแผ่นดิน เพราะในความไร้ขอบเขตนั้นเองที่ความเชี่ยวชาญอันแท้จริงจะบังเกิด โดยไม่จำเป็นต้องประกาศว่าตนเหนือกว่าใคร การเปิดใจรับฟังและเรียนรู้จากทุกแนวคิด ไม่ได้หมายความว่าเราต้องละทิ้งหลักการของตนเอง แต่เป็นการเพิ่มพูนปัญญาและความเข้าใจให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เฉกเช่นแผ่นดินที่รองรับทั้งภูเขาและทะเล แต่ยังคงรักษาแก่นแท้ของตนไว้ได้ ผู้บำเพ็ญที่แท้จริงย่อมสามารถรักษาหลักการของตน ในขณะที่เปิดรับมุมมองใหม่ๆ อันจะนำไปสู่การเติบโตทางจิตวิญญาณอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ติดตามพระโอวาทตอนต่อไปด้วยนะคะ